สวัสดีค่ะ นกมีดหมอนะคะ วันนี้ได้มีมีดของหลวงพ่อรุ่ง
เอา
วัดหนองสีนวลจังหวัดนครสวรรค์มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ
กราบผ้าห่มอะไรรองเท้าเพราะว่ารองเท้าหนู มันเอาไปให้มันด้วยสองกล่อง
มีดเล่มนี้จะเป็นมีดทรงปลาหลดนะคะ
หนูรีวิวเปิดดูก่อนนะแล้วถ่ายวีโอให้แม่ดูด้วยนะไอเปิดวีโอไอถ่ายวีโอแล้วก็เปิดคลิปนะ
มีดทรงปลาหลดความยาวอยู่ที่แปดนิ้วนะคะ ด้ามรวมฝัก
จ้าเอาเดี๋ยว
เฉพาะใบอยู่ที่สี่นิ้วนะคะ นี่นะคะทุกท่าน เป็นมีดทรงปลาหลดนะคะ ของหลวงพ่อรุ่งนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ
โอ้ยบอก
ฝักนี้จะรัดด้วยอลูมิเนียมขาบินโตนะคะ
หนูอะไรไปก่อน
นี่นะคะทุกท่าน
ใส่ไงว่าผ้านั้นมันเอาไม่ได้
เล่มนี้จะมีความ สวยงามนะคะ ผู้ใดมีใจรัก และศรัทธาในมีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ
ไง
เล่มนี้เลยนะคะทุกท่าน พุทธคุณของท่านไม่แพ้หลวงพ่อเดิมเลยนะคะ
ไม่ใส่หรอก
เพราะว่าท่านเป็นศิษย์รุ่นพี่รุ่นน้องกันนะคะ มีดหลวงพ่อรุ่ง วัดหนองสีนวล จังหวัดนครสวรรค์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมมีดด้านในกันนะคะ
ปวก ปวกเปล่า หลัง บอกเห็ดต้นกลาง
นี่นะคะทุกท่านมีด
กลาง บอก
ด้านในนี้ก็จะเป็นลายสีมาเปลวเพลิงนะคะ
ช่วง
ความยาวเฉพาะใบนี้อยู่ที่สี่นิ้วนะคะ และที่สำคัญท่านจะลงตะกรุดไว้ที่ สามดอกนะคะ มีดของหลวงพ่อรุ่ง มีดนี้ก็จะเป็นเหล็กขาวนะคะ สนิมไม่กินนะคะ เป็นลายสีมาเปลวเพลิงนะคะ กันนี้ก็จะเป็นโลมิอลูมิเนียมขาบินโตนะคะ ทุกท่าน เป็นมีดทรงปลาหลดนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ นี่นะคะ ท่านใดสนใจ มีดหลวงพ่อรุ่งทรงปลาหลด ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สี่ สี่ ห้า นะคะ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ท่านจะลงตะกรุดไว้ที่สันมีดนี่สามดอกนะคะทุกท่าน ท่านใดอยากบูชาไปเป็นเจ้าของ หรือเอาพกติดตัวเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะคะ ก็ขอเชิญ
ไม่สนุกเท่าไหร่เห็นลงสิ
รับ เล่มนี้ไปบูชาได้นะคะ
เริ่มเล่นกับโต มาเล่นแบบ มาเล่นเลยใช่ เนื้อตะโกนสอง มองว่างก็สิบมองว่างก็สองสิบ ที่พอนี่ดูเขาแรงเขาแรงเขาแรงตรงเวลาอะไรพอนี่
ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาทักทายกันได้นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สี่ สี่ ห้า ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ